ต่อให้น่ารักแค่ไหนก็เป็นหมาหัวเน่าอยู่ดี
โอ้อันนี้อกหักเหรออันนี้คืออะไรคือแบบเขาไม่รักเหรอ ฮะ อันนี้คืออะไรคือเขาไม่รักเหรอ ไหนพูดสิ
ใช่นะ
ทำไมหญิงทิ้งเหรอ
ใช่นะ
โอ้ เอาเลยเนาะไม่เป็นไรเนาะเมื่อเช้าสดินเห็นเขาแบบ
คำว่าฮัก
กอดผู้ชายคนหนึงหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
น้องเขียนลงบน ใจอ้าย
โอ้ยไม่เป็นไรนะไม่ต้องร้องเออ
ทำไมรู้สึกเหมือนผู้ชายเจ็บ
โอเคโนสนไปเลยหาใหม่ไปเลย ระดับคีระ
ไม่เอา
ระดับคีระต้องไม่แต่แบบคีระก็ต้องจริงใจกับเขานะไม่ใช่แบบว่า จีบไปเรื่อยอะไรเงี้ยคีระจะไม่เจอเว้ยเพราะว่าตัวคีระเองยังไปทำกับคนอื่นเลยอะแล้วคนอื่นมาทำกับคีระมันก็เท่ากับแบบว่า เหมือนที่คีระเคยไปทำกับคนอื่นเข้าใจปะ
แล้วให้ ทุกอย่างเขาไป ใจอ้ายเลยเจ็บอีหล
จีริงๆไหมว่าว่าจะให้ใจต่อตอนที่เราแบบคุยคุยกันน่ะตอนที่มันกลับมาเจอกันบ่อยๆอะ แต่ไม่กลัว ไม่กลัว เรียกว่าอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ
เออนั่นแหละก็ถ้าสมมติว่า คุยกันดีๆก็ก็อยู่ที่คนสองคนเนี่ยคนอื่นมันเข้าไปยุ่งไม่ได้แต่แค่แบบว่าถ้าอยากให้เข้าใจผิดอะ แค่แบบเออโอเค อยากเห็นไหมคีระ รักก็ไม่ได้มี
ไม่ มันไม่ได้นัดแนะหรือคุยอะไรกันมาก่อนว่าตกลงกันว่าจะกลับมาหรือยังไงไงมาก็เลยสับสนงง
อือฮึ ง่ายๆคือแค่รู้สึกกลัวถูกไหม
ใช่ครับ
อืมน่ะคีระคำตอบคีระก็แค่คุยอะ รักกลัวอะไรเห็นไหม
จะมาตกลงกันใหม่ปะล่ะ
คีระอยากไปต่อไหมหรือว่าคีระอยากอยู่เป็นแค่เพื่อน คีระก็ต้องชัดเจนกับเขานะคีระอยากให้เขาชัดเจนคนเดียว
เป็นแค่เพื่อนก็ได้ครับ
แต่ทำไมก็ไม่รู้หัวใจ ยิ่งได้เห็นเธอกับเขาใกล้ๆน้ำตานั้นก็ไหล ออกมาไม่รู้ตัวตอนนั้นว่าไง เอ้าไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็น